โอ้เดี๋ยวเพิ่นไปสิไปเอิ้นยายเขียวมากินน้ำ
อ๋อ
เจ๊เกาเหลาเพิ่น
สบายดีพี่น้องเนาะ สุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมช่องรจนาสาวลาวเนาะพี่น้อง วันนี้พบกันยามแรงๆพี่น้องเอ้ย ยังยังอยู่เฮือนสาวจ่อยพี่น้อง ตอนนี้เฮาสิเฮาอยู่ในแผนกหั่นผักบ่แม่นว่าแผนกหั่นผักล้างผัก
อันนี้ล่างพัก สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อเมากำลังหั่นผักเนาะ
ป้าเมา หั่นผักเฮาสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮาจะมาหั่นผักอยู่นี่
<laughs>
<laughs> แล้วเจ้าคือให้เฮามาหั่นผัก
เจ๊ก็เจ๊เกาเหลามอบมอบมันงานให้เนาะให้หั่นผัก
ในงานมื้อนี้เนาะ เฮาอยู่ในตำแหน่งหั่นผัก <laughs> ทางนี้น้องออนเนาะ
มื้อนี้ก็ขอบคุณทั้งคุณแม่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
ขอบคุณทั้งคุณแม่ที่เพิ่น เมตตาครอบครัวสาวจ่อย
เมตตาเนาะ
แล้วก็เจ๊เกาเหลา พร้อมด้วยทีมงานทุกๆคน เพิ่นให้
มึงเด้อ ยึดมันดูเก็บนะก่อน
เลี้ยงหมูกระทะเนาะให้เจ๊เกาเหลาเป็นผู้จัดการ
เก็บมันก่อน เรื่อย
ขอขอบคุณหลายๆเด้อทั้งคุณแม่เนาะ ที่เมตตาพวกเฮาทุกคน
ขอขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอให้เอ็นแม่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีแต่ความสุขเด้อ ก็ผ่านช่องอันสาวยัง
รจนา
รจนาสาวลาว
<laughs> รู้สึกว่าช่องเฮานี่สิถูกลืมไปหลายคน
อ้าว <laughs> แต่แล้ววิตาปิลี่อยู่ไห้อยู่นะ
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ก็มาหาหมูดุดุเนี่ยตีล่ะ
เฮ็ดจั่งใดอยู่เฮ็ดจั่งใดซะ
มาหาหมูดุดุแน่ เจ้าก็ได้
หาหมู่ดูๆวะ
แมน
เนาะ ต่อไปเจ้าสิได้หามาหาหมู่ดูอยู่บ่จ๊ะ
แมนคันบ่มาดูนี่ มันก็อยากลืมกันแล้วเนาะพี่น้อง
<laughs>
ไปลี่อยู่ไห้อยู่หน้าอยู่ แล้วดำหน้าแล้วก็เข้ามา
คือสิยังดนอยู่ดอกป้าเมาเอ้ย
ยังโดนบ่
ยังดนคือสิเกี่ยวข้าวพู้นแหละ
<laughs> แล้วเขาแล้วบ่
เกี่ยวข้าวก็คือสิได้เข้าว่าเกี่ยวข้าวหน้าบ้านนาโมงพู้นแหละจะได้เข้า
โอ้
ก็ได้ลบออกไปอีกได้บัดนี้ไปสิ
เฮาก็เที่ยวอันนี้แหละ
เที่ยวไปๆมาๆก็ดนๆมาพบปะ
ก็คือ มีมีเวียกมีงานเนาะสาวรจนาเฮาจึงมาพ้อกันเนาะ
กันเทื่อหนึ่ง เพิ่น โดย
มีเวียกมีงานจึงพ้อกัน แต่ว่าวิถีชีวิตปกติก็เฮ็ดบ้านไผเรือนลาวหั้นแหละเนาะ
แม่นเฮาก็สิไปหามาสู่กันก็
ทำมาหากินน่ะนะพี่น้อง
เนาะก็ตามที่ว่ามีเวียกมีงานจั่งได้มาหามาสู่กันเนาะ
<laughs>
ข้ามเพิ่นว่างอยู่บ่เนาะ
แม่น แม่น
กำลังสิล้างผักอยู่จ้าอู้หู
เอาเอาทีละอย่างกันเนาะ
เอาว่างไว้นี่ก่อน
ลูกชิ้นลูกชิ้น
จ้า
อยู่ในแผนกล้างอหลีตัวเฮานี่เนาะ
ป้าคุณแม่คือจัดหนักจัดเต็มแท้นี่ ผักกะสวนหนึ่ง
เยอะแยะ สวนหนึ่งเลยบ่นี่ป้าเมาป้าเมาหั่นไม่ไหวแล้วว่า
สวนหนึ่งแล้วสัน
ไปเดินนางอ่อน
ซั่น รจนามาช่วยด่วน
ไหวค่ะ ไหวค่ะอยากให้มีอีกนะคะ เด็ด
มา ตอนนี้เป็นตากล้องก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่บ่บ่ไหวต้องไหวเลยเนาะพี่น้องเนาะภาคภูมิใจแฮง
ดีใจแฮงเนาะ
แมนปลื้มปิติและยินดีกับคุณแม่ ที่เพิ่นมีเมตตาต่อเฮาเนาะน้องรจนา
แม่น
อู้คักอะไรเนาะ
ขากว่ะเฮ้ยขากแล้วแน่มันอ่อนแล้วไปเห็ดจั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 ด
แม่น
โอ้ยมามาที
ข้าสิถามเลยเนาะบ่ได้หั่นผัก
คือแน่นอนแน่เด้
มีแต่ผู้หนุ่มๆแน่นๆอยู่ดอกเนาะ
บ่เป็นหยังอ่ะ
ไปลวกกันหยุบแล้วเนาะ
ลวกกระหยุบน่ะ มีกระหล่ำพร้อมนะกระหล่ำก็ส่วนหนึ่ง ทุกหนึ่ง
ผักนี่สิบ่ได้ใส่ซองกระด้งผู้วะ
จัดหนักจัดเต็มเลยพุ่นน่ะ
ยังมีอยู่บ่ยังมีกระด้งใส่อยู่บ่
ก็มาเอาจัดไปงาน
อืม
นี่แต่อยู่หั่นผักเนาะก็จะบ่ได้ให้หั่นหมูค่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดแบบให้มันไวกว่าเก่าก่ะ
เอาอีแล้วมีแบบไว้อีกพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
มาสิมาสอยนี่ โปรเจกต์อย่างก็มีดีกว่า
ก็จะให้มันไวกว่าเก่า
มีผู้ซอยมาแล้วพี่น้อง ว้าย
ก็สิว่าค่ะแม่นเลย
เป็นตาย้านแท้วะ เสียวทั้งนี้ผู้จับกล้องนี่เสียว
แบบนี้ตัวมันจังไวกว่าเก่านี่
แม่นแล้วนะเอ้า มาสิสอบหาย
เออนี่ ไว้แน่นอนบัดนี้นะมีผู้สอนบ่
โอ้ยมือ
โอ้ผู้เผาลูกชิ้นบ่น่ะ ผู้เผาลูกชิ้นบ่
สอบมาแล้วเรียบร้อย
บ่ซินนก็มาได้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
ซินนบ้านนาพี่น้องเอ้ย
หน้าพี่น้อง
มาจากทางไกลนั่นถูก
ไก่พี่น้อง ไก่จนได้กับมาพี่น้อง
ครับ เพิ่นเชิญมาก็ต้องมาเนาะ บ่เชิญก็ต้องมา หลายคนล่ะคือสิแล้วไวดอกมันแล้วเราบ่หมูทางนะ
กำลัง
ยังบ่แล้วบ่
กำลังสิเรียบร้อย
อ๋อ บ่ได้ไปไสดอกเฮาอยู่หันพักนี่แหละจบคลิปพอดีอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย งัง
ฮ่า
มานำกัน
ฮ่า
สบายดีพี่น้อง
มานำกันได้เดี๋ยวถิ่มกันไว้ตรงพุ่นเลย
มาเห็นหมูกระทะอยู่เฮือนสาวจ่อยได้มื้อนี้
อ่าพี่น้อง
รอลุ้นน้ำกันบัดตอนกินพี่น้อง
ลูกชิ้นกับพี่น้องใส่ภาชีเลยเต็มภาชีมีทั้งกุ้ง
โอ้
หมึกลูกชิ้น
สบายดี
สะแพงก็มา เอฟ ซี สะแพงก็มาเม่นอยู่ใด ทั้งนั้นไหลแมงวัน
มันไม่มีจุดที่ไปขาย
ต้นนั้นน้ำจิ้มเฮ็ดเองบ่เฮ้ยอันนั้นนะ คืออองตองแค่นั้น
ยายา
เข้ามักหมูแล้วก็เอาหมูลง
อืมพี่น้อง
ล้างมือเลยทำหน่อย อ่อนจะไปเอา
เลิศหรูอลังการมากพี่น้องเอ้ย
ก่อนถ้าตั้งเต้ากับบุพูดเนาะ
ห้องนี้เนาะแม่น ของตั้งเต้า
เว้อพูดก็ได้นี่เอาแป้ง
โปรดโพเนาะ
เนาะ
ขอบพระคุณแม่หลายๆเนาะ
อืมมันจึงเกลียดที่เก่า
เฮ้ยเต้าคือสองหน่วย ถ้าเราอยากได้อัน
อ่ะเอาตัวเอามาตัวนี้อันนั้นหน่วยหนึ่งค่ะ
อยากได้กระทะมาต้ม ถ้าเราอยากกินไปซุกี้ฮะบอกกินหรอก
อืมเพิ่นย่อถาดให้เบิ่งหมึกว้ามีหมึกพร้อมเพิ่นว่ะ
ย่อยเบิ่งย่อยเบิ่ง
มีปลาหมึกพร้อม
กระโตกในเจ๊อุ้ยน่ะมันน่าเฮ้ยบ่เท่เลยเฮ้ย
ได้รู้อลังการ งานสร้างมาก งานนี้
หมูก็บอกใส่ตรงกลางเลย
จัดหนักจัดเต็มว่าซะ
ใส่สองขา
แม่ใจะดีเฮาเลี้ยงหมูกระทะเนาะฉลองห้องน้ำสาวจ่อยสำเร็จแล้วพี่น้องสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว งามเฮ็ดอองตองแล้วพี่น้อง
เอากระโถมาโชว์ กระโถมาก็มา แล้วอันผู้มักยิ้มมักแง้มเนาะ
งานนี้เจ๊ก็เหลาปรุงน้ำซุปเอง
แม่น
เบิ่งข้างกระล้นต้องซ่อนฟองนะมันสิได้ใส่
โอ้เพิ่นมีการแนะนำนี่
แม่นเขาเคยอันเคยเห็นอยู่เนาะ
เพราะว่าเฮ็ดปรุงน้ำเพอเพิ่นประจำ
เฮ้ย
แม่นหาซ่อนฟองนะมันก็สิบคุณได้สรุปหน้ามัน
เออเอาข้างเฮือนเลยบ่น่ะ
เอาไว้ตั้งเต้าหมองกิน พี่อันนี้มาพี่อีกก็ได้เนาะ
ป้าจัดจัดสถานที่แล้วบ่ทางนี้
เออเอาผ้าเก็บภาพแหน่เด็กจัดสถานที่
เด็กๆเก็บสถานที่แล้วพี่น้องโหป้าสาดไฟสาดมัน
สารไฟสารแม่ ไปสิเอา ไปก็สิมาดังเบิ่งว่าลำเลือ ไปไปสิเอาเอาเด้อ ไปสิเป็นนางเอกเสือดำนี่บ่เป็นนางเอก
จัดสถานที่แล้วพี่น้องสาวแพงสาวสาวแพงก็ซอยเด็กๆพร้อมสิเบิ่งหมอลำเรื่องไผเนาะจะขึ้นเวทีมื้อนี้ <laughs> โห
ชีเบิ่งหมอ ถอยไม่ว่ะ
พ่อพ่อใส่แม่ไว้แม่ครับ
ทางนั้นมันจะเด็กมันก็ห่มเลยเนาะเผื่อกินเนาะเผื่อกินมันก็อ่อนเลย
เบิ่งจะมันสามเตาเนาะ เออเฮ็ดวางไว้
อย่าวางเด้อว่าซั่นโคเลกันอย่าวางเด้อว่าซั่นคือบ่เอาศาสตร์อันนั้นก่อนทำ
พี่เอามาพี่แผ่นหนึ่งแล้วก็หยุดบัดนี้
เอาศาสตร์อันนั้นก่อนบ่ดีกว่าบ่เฮ้ย
หืม
ศาสตร์อันนี้มันสิบ่อันนะเราบ่ได้ตั้งเตาเนาะ
เออเออ เอาสาดพื้นก่อนอันนั้นบ่ผ้าฮื้อลูก
นี่เอาศาสตร์นำหมอเกตนี่ก่อน
ลายหนึ่งเรื่องสำเก่า
เออ
โอ้ยเด็กน้อยก็เฮ็ดงานเก่งเลย
งานนี้สาวแพงเป็นหัวหน้าได้ปูสถานที่นี่
โดยพ่อแหละนี่นี่ว่างไว้ก่อนลูกว่างไว้นี่คันบ่พ่อจึงหยิบเอามันจะง่าย เออโอเคโอเค
เป็นระเบียบเหี่ยมห้อยขนาดลอยซ้อยอยู่
ใช่เป็นระเบียบมากเลย
เพิ่นเฮาก็เอามา เพิ่นเฮาก็ล้างมาเนาะ มันก็สิพุ่นแท่นี้แหละกลายไปกลายมาอยู่เนาะ
ว่าเจ็บยังใส่มันยัง มันเหลือแต่
จ้าเธอ เฮ็ดหยังลูกหล่ะ พาชมบรรยากาศโดยรวม ในงานวันนี้เนาะ งานวันนี้พี่น้อง
บวงมามา
เลิศรู้อะ
เตาเตาเตา
เลิศรู้อลังการ
โอ้โอย เขาเป็นเลยแต่ละเนาะ
เอาเลย โอ้ยตั้งเต้าแล้วบ่ได้นี่
ตั้งเต้า
โอ้คือไวแท้วะ คือเอาด่วนแท้วะ
รวดเร็วมากเลย
กรุณานั่งลงให้เป็นระเบียบ <laughs> จองที่ได้เลยบัดนี้
โอ้โห สวยงามมากเลย พักรวมมีด ได้จักคืองามแท้ หลายคนจัดหลายคนจัดมาเกี่ยวกับเขาขอย่อจนมาได้
มา
นักขากเลย
ป้าเมาก็ จัดมาเลยพี่น้อง
อย่าเตะอย่าอย่าขยับเด้อลูกเด้อ
โอ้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  สำหรับคลิปนี้ก็สโรจนาก็จะมาลาพระจากพี่น้องเพียงสำนี้นะพี่น้อง
นั่งลงลูกนั่งเป็นแถว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องติดตามชมหลายๆช่องเนาะ มื้อนี้ก็โดยรวมก็สิอยู่ในหลายๆช่องค่ะพี่น้อง โอ้ จัดเลยพี่น้อง จัดสถานที่เลย
อะไรก็ อยากไปหูมึงหน่อย
บ๊ายบายพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะ ดีมีแฮงสุขุสุขคนลำลำรวยๆขอบพระคุณหลายๆเนาะ ที่เฮามาเลี้ยงหมูกระทะเฮามื้อนี้กันเลย
อย่าดื้อลูกนั่งลูกนั่ง นั่งเรียบร้อย
ป้าเมาหันหน้ามาดู
นั่งให้เรียบร้อยนะคะ
ถ่าย สิถ่ายรูปให้งามๆ
สวยงามมากเลย
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ